สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะเรามาฟังพ่อ เล่าประวัตินะคะของกกตูมกกอกเนาะเพราะว่าพ่อเป็นรุ่นบุกเบิกนะคะบุกเบิกความเจริญนะคะไล่ตั้งแต่ปู่เนาะคุณปู่เนาะเป็นคน พัฒนานะคะพัฒนากกตูมกกอกมานะคะ ก็ได้พอลลี่ก็ได้เขาเรียกอะไรอะ ได้เชื้อพ่อกับปู่มานะคะคืออยากจะพัฒนาให้มันเจริญนะคะ โดยที่พ่อนี่เขาบุกเบิกมาก่อนแล้วนะคะตั้งแต่บ้านที่ยังไม่มีอะไรถนนหนทางก็ไม่มีพ่อก็ มีโรงเรียนของกกอกน่ะโรงเรียนแรกเนาะใช่ไหมพ่อที่พ่อน่ะเป็นคนสอนอยู่ที่
แต่ก่อนโรงเรียนบ้านกกอกเป็นโรงเรียนของทหาร
เป็นโรงเรียนของทหารนะแต่
เป็นโรงเรียนของทหารก็อยู่ฝั่งโน้นทางวัดนะ
ค่ะ
ตรงวัด
ที่ข้ามสะพานไป
ข้ามสะพานไปแล้วแต่ก่อนเป็นพื้นวัดมันเป็นพื้นที่โรงเรียนเก่า
มีทหารมาสอนว่างั้นเถอะใช่ไหมตอนนั้น
ทหารมาสร้างแล้วสอน
สร้างแล้วก็สอนนะตอนนั้นอ่ะ
แต่ตอนหลังมาก็มี ครูที่เขามาเป็นครูช่วยสอน เขาเรียกว่าครูช่วยสอน
มีครูช่วยสอน
สมัยนั้นน่ะ ครูช่วยสอน ต่อมาก็มี อาจารย์วังสุพรรณ
อืม
มาไปสอน คนในบ้านกกตูม เฉพาะไอ้หมู่บ้านกกตูมที่มีครูอยู่แค่3 คน มีผมแล้วก็อาจารย์วังอาจารย์พล
อืม มา
เพราะว่าไปเรียนจบม.3 มาสมัยนั้น
สมัยนั้นเขาจบมศ3ได้เป็นครูได้นะมศ3นะเทียบเท่าอะไรพ่อ
ม.6
เทียบเท่าม6ทุกวันนี้นะคะ แล้วพอ พอจบแล้วก็มาเป็นครูแล้วทีนี้มันจะมีอะไรระเบียบออกใหม่เนาะพ่อ
ตอนหลังมาก็ ไม่ มาเป็นครูแล้วก็มาสอบชุด วิชา เขาเรียกว่าชุดพคส
อืม
สอบชุดพคสได้ก็เป็นเขาบังคับให้ไปเรียนอยู่ สกล4 ปี
ไปเรียน
เสาร์อาทิตย์
ป.ตรีอ่ะ ป.ตรีที่สกล อีก 4 ปี
4 ปี
ตอนนั้นคือเป็นภาวะที่พอลลี่ยังจำเท่าทุกวันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ลูกสาวเรียนพร้อมกัน4คนนะพ่อแล้วพ่อก็เรียนอีกคนนึงคือความรับผิดชอบทั้งหมดก็คือพ่อรับผิดชอบทั้งหมดคือ
เรียนกัน4 คน
เรียน 4คนพร้อมกันหมดเลยนะคะ ตอนนั้นนะคะ คือ ครอบครัวเราเนะ จะลำบากมากแล้วพ่อเนาะตอนนั้นเนาะคือหาพ่อนี่หาพยายามหาตังหาอะไรมาเพื่อที่จะให้ลูกได้เรียนพ่อก็เรียนลูกก็เรียนนะคะตอนนั้นอะ ยังจำได้นะ ใช่ไหมเรียนสี่คนพร้อมกันเลยเนาะ พ่อเขาก็จะไปเรียนที่ราชภัฏสกลนครนะคะ
สี่
ลูกก็จะแยกย้ายกันไปเรียน ตอนนั้นรู้สึกว่าพอลลี่ก็จะเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะพ่อส่งไปนู่นนะ ช่วงนั้นนะคะ ค่ะ พ่อไฟเขียวค่ะ พอลลี่มีพี่น้อง4 คนนะคะ มี4 คนพอลลี่เป็นคนที่3มีน้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้สอนอยู่ที่กรุงเทพนะคะ จากกกตูมมาบ้าน ต้องจากกกอกมาบ้านพ่อ เพราะตอนนี้พ่ออยู่ที่กกตูมนะคะ กกอกกับกกตูมไกลกันกี่กิโลพ่อ
3 โล
3 กิโลนะคะ
3 โล
ค่ะโปงลางกาฬสินธุ์ดังมากค่ะ ใช่ค่ะ เคยไปเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะพ่อส่งไป เป็นคนกระโดกกระเดก ไปดัดนิสัยนะพี่น้อง <laughs> ทำไมถึงชื่อพอลลี่หนูอยากรู้อันนี้หนูก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> นะคะ พ่อทำไมตั้งชื่อหนูว่าพอลลี่
ไม่รู้เห็นเขา ในหนังสือหนังอะไรก็ ตั้งแต่ นั่นก็เลยลองเรียกไปนะครับ
โอ้ ดูในนิตยสารอะไรแบบนี้ป่ะพ่อ ไม่ตอนแรกเราคิดยังไงตั้งชื่อพี่สาวคนโตว่าจูดี้
ตอนนั้น แล้วก็สัมผัสกันนะ
<laughs> ฟังเด้ออย่าถามอีกเด้อแบบนี้เด้อ อันพี่สาวคนแรกชื่อจูดี้ คนที่สองชื่อแพตตี้ แล้วก็มาคนที่สามพอลลี่ อันนี้คือชื่อจริงๆเลยนะที่ตั้งให้นะ ชื่อเล่นแบบชื่อเล่นจริงๆนะ ค่ะ ไม่ได้ตั้งเอาเองนะคะพอลลี่นะคะ พ่อเป็นคนตั้งให้นะคะ เห็นในนิตยสาร ของพี่คนโตก็ตั้งชื่อจูดี้ก่อนแล้วมาให้มันคล้องจองกัน ก็มีแพตตี้แล้วก็พอลลี่ มาคนน้องสุดน่ะ คนน้องสุดที่ชื่อตะวันน่ะ ห่างกับพอลลี่12 ปี ลูกหลงเนาะพ่อเนาะ ตอนแรกนะว่าจะพอลลี่ว่าจะเป็นลูกคนสุดท้องแล้วเด้ ไม่รู้โผล่มายังไงนะ <laughs> น้องสาวนะ <laughs> มีคนกำลังสงสัยว่าชื่อพอลลี่นี่หนูตั้งเองหรือยังไงมายังไงไงพ่อ
ไม่ได้นั่นแหละพ่อเป็นคนตั้งให้ทุกคน
พ่อเป็นคนตั้งให้ทุกคนฟังเอาเด้อพ่อคอยท่านสมัยดิ
ชื่อ จริงก็ตั้งไอ้ชื่อจริงก็เป็นคนไอ้นั่นต่างหาก
ชื่อจริงก็พอทุกคนนะ ตั้งให้ลูกทุกคนพ่อเป็นคนตั้ง
ไม่ได้ยังไม่มีใครไปเปลี่ยนชื่อใหม่
ไม่มีหนูอะแต่งงานหนูยังใช้นามสกุลพ่อเหมือนเดิม ค่ะ นะคะชื่อสำหรับชื่อจริง แล้วก็นามสกุลก็หนูก็ใช้มาตั้งแต่เกิดนะคะ ตอนนี้39 ปีแล้วนะคะ ค่ะ ก็ นี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นความมหัศจรรย์ที่ว่า เอาทำไมชื่อทำไมทันสมัยแท้ <laughs> นะคะ <coughs> พี่ ชายชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ ใช่ค่ะ คุณตาทันสมัยมากค่ะ มาอ้อน ชื่อจริงนะคะพ่อชื่อจริง ลูกคนแรกชื่ออะไรจำได้ไหมตัวเองตั้ง
ปัญจนี
ปัญจนี
สุรีรัตน์
สุรีรัตน์
พัทรนาถ
พัทรนาถ
คนสุดท้ายก็เป็นตะวัน
คนสุดท้ายเป็นตะวันนะคะ
ยังไม่มีครอบครัวคนเดียว
ยังเหลือน้องคนเล็กนะคะ ที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะ หิวข้าวหรือยัง สบายใจค่ะ วันนี้สบายใจแล้วนะคะ มาเฉลยกับคุณพ่อแล้ว คุณพ่อไม่ว่านะคะ คุณพ่อไฟเขียวแต่ขออย่างเดียวคือ ห้ามสร้างประเด็นห้ามทำให้ทะเลาะวิวาทนะคะ แล้วก็ให้ทำในเรื่องที่สร้างสรรค์นะคะให้ทำ อะไรที่มันสร้างสรรค์ มีประโยชน์กับ ชุมชนนะคะพ่อขอแค่นี้นะคะ แล้วพอลลี่ก็จะ ใช้พ่อเป็นสะพานเพื่อที่จะเข้าไปหาเขาเรียกอะไร เข้าหา อะไรพ่อเข้าหา หน่วยงาน เพื่อที่จะให้พ่อน่ะพาเข้าไปหาหน่วยงาน ที่อาจจะเป็น
ที่อยู่ในพื้นที่ไหม
ที่อยู่ในพื้นที่เพราะว่าพ่อเขารู้จักคนเยอะนะ เดี๋ยวพอลลี่จะให้พ่อพาไป แต่ละอย่างแต่ละอย่าง เดี๋ยวเราจะพัฒนากกอกนะคะ คือเราต้อง มีแบ็คเพราะว่าพ่อนี่เป็นคนแบบคนนับถือเยอะนะคะ เอากะซีใส่งานพอเลย <laughs> เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เราจะทำคอนเทนต์การพัฒนากกอกนะคะ โดยมีได้นำทีมโดยนายประดิษฐ์เชื้อคมตานะคะ คุณพ่อประดิษฐ์เชื้อคมตานะคะ โอเคเนาะ ต่อไปเราจะมีคอนเทนต์นี้เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยว พ่อบอกว่าเดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับนายกเทศมนตรีนะคะ เรื่องการ เน้นคำแนะนำมาพัฒนากกอกนะคะ ในส่วนของ อำเภอ เดี๋ยวพ่อก็จะทำไปเป็นขั้นเป็นขั้นไปเนาะเดี๋ยวเราจะ สร้างอาชีพให้คนในชุมชนนะคะ หนึ่งคือสร้างอาชีพในคนในชุมชนสองคือสร้างความเจริญนะคะ คืออาจจะมีมันจะมีไฟฟ้าส่องสว่าง แล้วก็มีรถเก็บขยะนะคะ นี่คือเรา plan ไว้หมดแล้วนะคะ แต่เราจะขอความร่วมมือกับคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อน่ะ เป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะเป็นผู้อาวุโสที่คนเขาเขาเรียกอะไรอะ ให้เกียรติแล้วก็รู้จักเยอะนะคะ ค่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลิชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ